ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่เก้า หมู่ สิบห้า ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ อาคารวิทยาบริการชั้นหนึ่ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสร้างประสบการณ์ให้กับนักเรียนนักศึกษา ที่มีความรู้ความเข้าใจในการประกอบธุรกิจ โดยศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี มีการบริหารจัดการเป็นไปตามคู่มือการปฏิบัติงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ปรับปรุงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงสร้างการบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี ประธานศูนย์ นายยงราศีเฟื่อง รองประธานศูนย์ นางจารุณีพรมดี หัวหน้าศูนย์ นางวนิดาผลเจริญ คณะกรรมการที่ปรึกษาภายนอก นางสาวิตรี พบบุญ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ นายสุทธิศักดิ์พรหมบุตร พาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ นางสุภานีทองสุข ผู้จัดการธนาคารออมสิน สาขารัตนบุรี คณะกรรมการที่ปรึกษาภายใน นางจารุณีพรหมดี รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ด้านศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา สำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา จัดให้มีสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่ตั้งอยู่ในที่เหมาะสมเป็นสัดส่วนและสามารถติดต่อได้สะดวก มีป้ายสำนักงานที่ถาวร และมีแผนภูมิโครงสร้างการบริหารงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการครบถ้วนตามโครงสร้างและระบุหน้าที่ปฏิบัติงานมีความพร้อมด้านวัสดุ อุปกรณ์ คุรุภัณฑ์ พื้นที่บริการให้คำปรึกษา มุมวิชาการในการให้บริการ การบริหารงานของหัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีการจัดทำแผนการปฏิบัติงาน และมีปฏิทินการปฏิบัติงานประจำปีของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีการสรุปผลการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะนำเสนอผู้บริหาร และสรุปผลการใช้ศูนย์บ่มเพาะเป็นแหล่งเรียนรู้ มีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะด้วยช่องทางที่หลากหลาย เช่น ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เทค ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และจัดให้มีการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ การสนับสนุนของสถานศึกษา มีการกำหนดการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะ และผู้เรียนไว้ในมาตรฐานการอาชีวศึกษาของสถานศึกษา แผนพัฒนาการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติราชการประจำปีของผู้บริหารสถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุนให้ส่งแผนธุรกิจเข้าร่วมการประกวด หรือแข่งขันทักษะในเวทีต่างๆโดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การบริหารงบประมาณที่ได้รับจัดสรรตามภารกิจอย่างครบถ้วน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ได้รับงบประมาณในการจัดสรรเป็นจำนวนเงิน เก้าหมื่น บาท การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอาชีวศึกษา ตามกระบวนการบ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา การดำเนินงานการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในสถานศึกษาอาชีวศึกษา การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการอบรมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา จัดให้มีการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ภายใต้โครงการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระ ในกลุ่มผู้เรียนอาชีวศึกษา โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาและผู้เรียน การเขียนแผนธุรกิจและประเมินแผนธุรกิจ จัดขึ้นภายในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมการอบรม โดยรวมอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งห้า การพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ด้านการศึกษาดูงานที่สอดคล้องกับธุรกิจปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา จัดให้มีการศึกษาดูงานดังนี้ ธุรกิจ อาร์ บี ไข่ม้วนชวนชิม ธุรกิจน้ำพริกอัญชันคั่วแห้ง และธุรกิจลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มเฮิร์ฟ เข้าศึกษาดูงานณวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ และเข้าศึกษาดูงานณร้านหอมมะลิแฟคทอรี่ สาขาจอมพระ ธุรกิจกัดป้ายชื่อจากไม้ด้วยโปรแกรม ซี เอ็น ซี เข้าศึกษาดูงานณร้านดีๆโฆษณาสุรินทร์ แปดหก อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ธุรกิจออโต้เซอร์วิสเข้าศึกษาดูงานณร้านโด่งช็อป อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ธุรกิจคลินิกคอมพิวเตอร์ เข้าศึกษาดูงานณร้านโซลูชั่น อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ผลการประเมินความพึงพอใจต่อการศึกษาดูงาน โดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุดค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าศูนย์ การประเมินความเป็นไปได้ของแผนธุรกิจ และการส่งเสริมการประกอบธุรกิจ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แผนธุรกิจที่ผ่านการประเมินมีทั้งหมด สี่ แผนธุรกิจดังนี้ หนึ่ง ธุรกิจน้ำพริกอัญชันคั่วแห้ง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท สอง ธุรกิจออโต้เซอร์วิส หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สาม ธุรกิจลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มเฮิร์ฟ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท สี่ ธุรกิจกัดป้ายชื่อที่ทำจากไม้ด้วยโปรแกรม ซี เอ็น ซี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ธุรกิจเดิมคือธุรกิจคลินิกคอมพิวเตอร์ หนึ่งหมื่น บาท และธุรกิจ อาร์ บี ไข่ม้วนชวนชิม ห้าพัน บาท การใช้ธุรกิจในสถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษา ซึ่งมีการประชาสัมพันธ์ สาม ช่องทางคือ บอร์ดประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัย เผยแพร่ธุรกิจของผู้เรียนบนเว็บไซต์ของวิทยาลัย และเพจวิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี มีการเข้าศึกษาดูงานจากหน่วยงานภายนอก จากวิทยาลัยการอาชีพท่าตูม และหน่วยงานภายในจากชมรมวิชาชีพการบัญชี และชมรมวิชาชีพคอมพิวเตอร์ธุรกิจ การพัฒนาศักยภาพครูที่ปรึกษาธุรกิจ หรือครูที่เกี่ยวข้อง โดยครูวนิดาผลเจริญ ผ่านการอบรม โครงการอบรม การสร้างความรู้ความเข้าใจ เกณฑ์ประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และทักษะการเป็นผู้ประกอบการออนไลน์ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การบ่มเพาะผู้เรียนอาชีวศึกษา มีผลสัมฤทธิ์เป็นไปได้ตามเกณฑ์ประเมิน วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี ได้รับรางวัลชนะเลิศการประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ระดับอาชีวศึกษาจังหวัด คะแนนรวม เก้าสิบแปดจุดห้าเจ็ด และแผนธุรกิจน้ำพริกอัญชันคั่วแห้ง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงการนำเสนอผลงานวิชาชีพ พัฒนาทักษะวิชาชีพ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุพิชยาสุขสอนกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้น ปวช สอง แผนกวิชาการบัญชี หลังจากที่หนูได้เข้ารับการอบรมบ่มเพาะการเป็นผู้ประกอบการการอาชีวศึกษาทำให้หนูได้มีความรู้ประสบการณ์ในการประกอบอาชีพ หนูจึงตัดสินใจมาทำไส้กรอกขายในตอนเย็นหลังเลิกเรียนของทุกวันค่ะ ได้กำไรวันละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทค่ะ สุดท้ายนี้หนูขอขอบคุณ ศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี ที่ทำให้มีโครงการดีๆนี้ขึ้นมาทำให้หนูได้มีอาชีพ มีความรู้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรธิดาจุกกฎนะคะ เป็นนักศึกษาที่จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี ได้ผ่านการอบรมบ่มเพาะการเป็นผู้ประกอบการ และได้มีความรู้ความสามารถในการประกอบธุรกิจจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ จนทำให้ดิฉันมีรายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากผลการดำเนินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี มีประสิทธิภาพ มีศักยภาพ และความพร้อมในการเป็นผู้ประกอบการ ให้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถเป็นผู้ประกอบการได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป